สุดยอดรถลีมูซีนสำหรับผู้นำกำลังจะมาในรูปแบบใหม่ Toyota Century Concept จะเป็นรถคูเป้ที่ทำให้โลกต้องการมากกว่าเพียงคำว่าหรู และนี่อาจจะเป็นรถคันเดียวในโลก แต่ทำไมถึงเช่นนั้น รถยนต์คอนเซปต์นี้เปิดตัวในงาน Japan Mobility Show พร้อมกับการเปิดตัวของรุ่น เอส ยู วี ก่อนหน้านี้ ทำให้แฟนๆ ตกใจกันอย่างมาก ด้วยการปล่อยภาพทีเซอร์ของรถคูเป้สองประตูทรงแฟสแบ็กที่สูงชิน และมีการออกแบบที่โดดเด่น การปล่อยภาพนี้ทำให้วงการรถยนต์สั่นไหว ทำให้ทุกคนรอคอยกันอย่างมาก การออกแบบของรถคูเป้นี้เป็นการแยกตัวออกจากรถ จี ที ทรงเตี้ยทั่วไป ด้วยการใช้ทรงสูงหน้าบึกบึนสไตล์ เอส ยู วี และประตูฝั่งผู้โดยสารที่เป็นแบบบานเลื่อนไฟฟ้าเหมือนรถมินิแวน ทั้งยังมีการออกแบบที่โปร่งแสง โดยไม่มีเสา บี พี ไอ แอล แอล เอ อาร์ ที่กลางทำให้รถดูสวยงาม และเป็นเรื่องลึกลับที่ทอยโต้ต้องการให้เราเดาเอง รถยนต์นี้ยังคงมีโลโก้พญาหงส์ของ Century อยู่บนกระจังหน้าแต่ก็ยังคงเปิดเผยการออกแบบของหัวจักรยาน ซึ่งอาจเป็นเครื่องยนต์สันดาป วี หก สามจุดห้า ลิตรไฮบริด หรือ วี แปด ไฮบริดจากรุ่นซีดานการออกแบบท้ายรถก็โดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดที่ยาวและกว้าง พร้อมกับทรงแฟลชแบ็กที่ลาดทำให้มีความลักษณะเป็นเอกลักษณ์ แต่ทำไมทอยโต้ถึงเรียกรถคันนี้ว่า One of One หรือผลิตเพียงคันเดียวในโลก มีหลายสมมติฐานอาจเป็นเพียงรถต้นแบบที่แสดงวิสัยทัศน์ หรืออาจเป็นการผลิตตามคำสั่งพิเศษของลูกค้าเป้าหมาย หรือการโชว์ศักยภาพในการปรับแต่งรถยนต์ หรืออาจจะเป็นการเตรียมทางเพื่อนำแบรนด์ Century ไปสู่ตลาดโลก แน่นอนว่าชื่อ Century ยังมีศักยภาพอีกมากที่รอการปลดปล่อยผู้คน จะได้รู้คำตอบทุกอย่างในงาน Japan Mobility Show ปลายเดือนนี้ แต่ในขณะนี้คุณคิดว่ารถคันนี้จะเป็นอะไรกันแน่ คุณเชื่อว่าทอยโต้จะผลิตรถคันนี้ออกมาให้ขายจริงหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนะ